ศาลรับฟ้องคดีทักษิณข้อหามาตรา 112 พรบคอมพิวเตอร์ขณะที่เจ้าตัวรอลุ้นประกันตัวสำนักงานอัยการสูงสุดเผยศาลอาญาประทับรับฟ้องคดีทักษิณข้อหามาตรา 112 พรบคอมพิวเตอร์ขณะที่เจ้าตัวรอลุ้นศาลให้ประกันหรือไม่จากกรณีที่สำนักงานอัยการสูงสุดแถลงความเห็นสั่งฟ้องนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกในความผิดตามมาตรา 112 และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นเท็จตามพรบคอมพิวเตอร์โดยแถลงมติดังกล่าวเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมาขณะที่นายทักษิณได้ขอเลื่อนพบอัยการเนื่องจากป่วยเป็นโควิดซึ่งอัยการนัดใหม่อีกครั้งในวันนี้ 18 มิถุนายน 67 ต่อมาเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 18 มิถุนายน 67 ที่ห้องประชุม 100 ปีชั้น 4 สำนักงานอัยการสูงสุดอาคารถนนรัชดาภิเษกถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพมหานครนายประยุทธ์เพชรคุณโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดแถลงข่าวคดีนายทักษิณชินวัตรว่าสำนักงานอัยการสูงสุดแถลงกรณีพนักงานอัยการส่งฟ้องนายทักษิณตามที่งานโฆษกสำนักพนักงานอัยการสูงสุดได้แถลงเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 67 ว่าอัยการสูงสุดได้มีคำสั่งฟ้องนายทักษิณฐานร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์หรือพระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 มาตรา 112 คำสั่งของคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินฉบับที่ 41 ลงวันที่ 21 ตุลาคม 2519 ข้อ 1 พรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่ 1 พุทธศักราช 2550 มาตรา 3 มาตรา 14 พรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2560 มาตรา 8 โดยวันนี้ 18 มิถุนายน เวลา 8:56 น.อัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา 8 ในฐานะหัวหน้าพนักงานอัยการที่ได้รับมอบหมายจากอัยการสูงสุดให้เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินคดีนี้ได้ส่งฟ้องนายทักษิณต่อศาลอาญาตามข้อกล่าวหาดังกล่าวข้างต้นเรียบร้อยแล้วศาลอาญาประทับรับฟ้องไว้ตามคดีหมายเลขดำที่1860/2567 ซึ่งบัดนี้คดีนี้ได้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลอาญาแล้วหากมีผลคืบหน้าทางคดีอย่างไรสำนักงานอัยการสูงสุดจะแจ้งให้ทราบต่อไปเมื่อถามว่าทักษิณจำเป็นต้องมารายงานตัวที่อัยการหรือไม่โฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดกล่าวว่าหลักกฎหมาย และแนวทางปฏิบัติเมื่อชั้นพนักงานอัยการผู้ต้องหาไม่ว่าจะเป็นรายใดได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวสัญญานั้นจะมีอยู่ตลอดเวลาจนกว่าศาลจะได้รับตัวต่อจากพนักงานอัยการเมื่อฟ้องส่งตัวนั่นก็คือการประทับรับฟ้องเมื่อศาลประทับรับฟ้องฐานะผู้ต้องหาก็จะเป็นจำเลยตามขั้นตอนของกฎหมายวันนี้นายประกันได้มารายงานตัวกับพนักงานอัยการผู้รับผิดชอบคดีเมื่อสักครู่ตนได้แจ้งให้สื่อมวลชนทราบว่าศาลได้ประทับรับฟ้องแล้วออกหมายเลขดำแล้วหมายความว่าณเวลาที่อัยการยื่นคำร้องต่อศาลเป็นการฟ้องส่งตัวผู้ต้องหาส่งให้กับศาลเป็นการตอบคำถามสื่อมวลชนชัดเจนว่าเรามีตัวคนและรายงานตัวและส่งตัวพร้อมกับฟ้องไปยังศาลอาญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งกรณีของนายทักษิณเป็นการฟ้องส่งตัวเพราะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวตั้งแต่ชั้นพนักงานอัยการสอบสวนจนถึงชั้นอัยการซึ่งเป็นแนวปฏิบัติตามสัญญาปล่อยตัวชั่วคราวผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะที่นายทักษิณในวันนี้จะต้องลุ้นว่าศาลจะให้ประกันตัวต่อไปหรือไม่